และนี่ก็คือ EP ที่ 3 ของซีรีส์หาพันธุกรรมหน้าดีให้กับซิม และแน่นอนนะคะว่ามันจะเป็น EP สุดท้ายแล้วค่ะ เพราะเราได้ดำเนินการมาถึง gen ที่ 1 2 3 4 5 gen แล้วค่ะ และ gen จะได้ไปต่อก็คือน้อง gen ที่ 5 น้องกล้วยทอดคนนี้นะคะ ซึ่งดิฉันแปลกใจมากว่าทำไมคางนางถึงโหดทางนางที่ต้นตระกูลของนางก็คือคางยืดมาโดยตลอด ก็มาดูกันค่ะว่าในซีรีส์นี้จะจบกันที่ gen ไหนนะคะ ใครที่เป็นนักทายก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทายกันได้นะคะว่า EP นี้เราจะจบกันใน gen ที่เท่าไหร่ และดิฉันคิดว่าใน EP นี้น่าจะต้องต่อกันอีก 2-3 รุ่นเลย เพราะฉะนั้นดิฉันจะให้น้องกล้วยทอดเขาย้ายบ้านละกัน เพื่อการตามหาคนหน้าตาดีมาช่วยครอบครัวเรา เราก็จะให้เงินน้องกล้วยทอดไปสัก 400,000 เลยละกัน คราวนี้เราจะไปที่ map Chestnut Bridges นะคะ จากภาค Horse Ranch เพราะว่าดิฉันไม่ค่อยได้เล่นที่ map นี้เลย Oh my god บ้าน 412,000 แต่เราเอามาแค่ 400,000 ก็ใช้สูตรโกงไปเลยค่ะ Real Estate on เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านเป็นของเรา และนี่ก็คือบ้านใหม่ของน้องกล้วยทอดแห่งตระกูลตะการตานะคะ ซึ่งสวยมากค่ะทุกคน feel so cozy มาก ดิฉันโหลดมาจากแกลเลอรี่นะคะ ของคุณคนนี้เก่งมากๆเลย ใครอยากจะได้ก็แคปไปนะคะแล้วก็คือบ้านใหญ่มาก เราต้องรีบหาคนมาเติมด่วนๆเลย ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ร่วมส่งซิมหล่อสวยมาให้เราใน #NPC for Sim Dusty นะคะ เกินคาดอีกแล้วอะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือครัวเรือนนี้สะดุดตาดิฉันมาก I want to know is it look like เราจะให้เด็กบ้านตะการตาสักคนไปตามหาค่ะ แล้วเราก็ได้ทำการแปลงโฉมพร้อมกับจุบซิมของทุกคนไว้ที่เมืองนี้แล้วเรียบร้อย เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าน้องกล้วยเราไปที่ park นี้กัน อ๋อ ที่นี่มันเป็นโรงจอดม้าหรอ แล้วอย่างนี้แบบจะมีซิมมาปะเนี่ย คือดิฉันเพิ่งมาถึง 5 นาทีเอง คนที่นี่ก็เริ่มเลยเหรอ รักกันมากขนาดนั้นเลยติ แล้วซิมของเราก็คือมาร์กหน้าไปโมโหไปทำไมนี่คติประจำใจก็คือทำทุกที่ให้เหมือนที่บ้านค่ะ เออคุณคะคุณมานอนอะไรตรงนี้คะเนี่ย เอาดีๆ คือจะไม่มีซิมของคุณผู้ชมแวะมาเลยจริงๆหรอ เห็นหัวชมพูแวบๆก็นึกว่าซิมของคุณผู้ชม แต่ไม่ใช่ ดิฉันจำได้ว่าไม่มีคนชื่อนี้อ๋อยไหนๆเราก็เล่น map ขี่ม้าแล้วทุกคน งั้นเรามาลองรับเลี้ยงหมากันดีไหมโอ้ มีหลายตัวให้เราเลือกเลย ตื่นเต้นอีกแล้ว ตัวนี้ชื่อว่าทไวไลท์และยังเป็นลูกหมาอยู่ มีนิสัยขี้กลัวสันโดษดื้อ ก็คือมาทุกตัวมีนิสัยขี้กลัวหมดเลยอะดิฉันคิดว่าน่าจะเพราะแบบเป็นม้าที่ถูกช่วยเหลือใช่ไหม เราจะจุ่มน้องคนนี้ละกันค่ะ ต่อไปนี้เจ้าจะมีนามว่าฮีกับออกเสียงให้ดีนะคะ อย่าเพี้ยน Welcome my ฮีกับเนี่ยๆทุกคนฟังเสียงนางสิ He know his name อย่างแรกเราจะต้องผูกมิตรกับนางก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราค่อยลองขี่น้องเขาแบบไปตามหาซิมของคุณผู้ชมดีไหมขอขี่หลังหน่อยนะจ๊ะเจ้าหีอันหนึ่งสองฮือไปเจ้าหีไปตามหาคนหน้าตาดีมาปั้นทายาทให้กับเรากัน โอ้โห speed เท่านี้จะไปทันเจอคนไหมอะสลับมาดูมุมมองของน้องกล้วยก็คือนอกจากเจ้าหีจะเดินช้าแล้วเมืองก็ร้างเช่นเดียวกัน
Is somebody here? Hello?
นี่เธอรู้งานนี่นะเธอพาฉันมาหน้าบาร์เลย ไหนดูซิว่าจะมีซิมของคุณผู้ชมบ้างหรือไม่ โอ้ไม่เจ้าหีแกมาอึอะไรหน้าบาร์เขาเนี่ย กองเบอร์เรอเลย ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังกินข้าวด้วยนะคะ คือฉันให้เธอมาตามหารักแท้ไง แต่เธอเลือกที่จะไปนอนอย่างนั้นนะหรอ เออบาร์เทนเดอร์สุดสวยคนนี้คือใครกันคะ จู่ๆนางก็รู้หน้าที่ตัวเองนะคะ นางเดินมาสั่งเครื่องดื่ม อันไหนขอแกล้งๆทำความรู้จักกับสาวสวยหน่อยละกัน สาวคนนี้เขาชื่อว่าสายไหม แต่ยังไม่ใส่ที่เราจะรักกันนะคะ แต่เดี๋ยวนะดิฉันมีความรู้สึกประหลาดค่ะ ถ้าดูจากแถบความสัมพันธ์ก็คือดูเหมือนกับว่ากล้วยจะไม่มองหญิงไหม จริงด้วยทุกคนนางชอบผู้ชายนึกว่าจะได้แฟนเอ้าได้เพื่อนสาวมาเฉย แล้วก็น้องมะลิจาก EP ที่แล้วก็มานะคะ แต่ก็แห้วไปค่ะเพราะว่าซิมเราไม่มองหญิงตายแล้วทุกคนดิฉันลืมเลยว่าเรามีเจ้าฮีอยู่ตรงนี้งั้นเรามาพาเจ้าฮีกลับบ้านกันดีกว่าซิมเราเองก็ไม่ไหวละแล้วกันหน้าทิ่มไปแล้วค่ะ กลับไม่ทัน อย่ามองกันแบบนั้นนะเจ้าฮี โอ้ my god ทุกคนเมื่อกี้เกมเด้งค่ะ ทุกอย่างที่เล่นไปก็คือหายหมดเลย น้องหมาก็ไปด้วย น้องฮีกับหายไป แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้องมาใหม่นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่น้องคนที่ใส่เดิมอ่ะ ตอนนี้ที่บาร์คนเยอะมาก แต่ก็ยังไม่มีซิมหล่อของคุณผู้ชมเลยสักคน ขอรับน้องมาเตอร์คนนี้ไปวิ่งเล่นด้วยกันละกัน ค่ายใหม่เบอร์เดิมค่ะทุกคน ชื่อว่าฮีกับกับ Welcome ใหม่ฮีกับกับเวอร์ชัน2พอไปมาดูที่บาร์ก็จะเห็นว่ามีซิมของคุณผู้ชมมารับ job ชงเครื่องดื่มมึนเมาอีกแล้ว Oh my god ชื่อยาวมาก ฉันทะวิมลณนคร เป็นหม่อมเป็นเจ้าปะเนี่ยปลอมตัวมาสืบงานข้าราชการหรือเปล่า เอาดีๆซิมผู้ชายจากทางบ้านก็คือไม่น้อยเลยนะ แต่ไม่โผล่มาเลยแฟชั่นต้านลมหนาวมาก ขอปรบมือให้ไม่ก็สาว เธอน่ากลัวกว่าโทษวิจิตรของฉันอีกนะ รอจนง่วง รอจนค่ำก็ไม่มีซิมผู้ชายจากทางคุณผู้ชมมาเลยสักคน งั้นขอกลับบ้านไปดูแลตัวเองก่อนละกัน ก่อนนอนต้องแวะดูแลเจ้าหีก่อน จงเป็นเด็กดีนะ ไว้ทุกคนครัวบ้านนี้คือสวยมาก มีเกาะกลางคือเหมือนอยู่ในโรงแรมเลยอะชาวบ้านมา welcome wagon ให้เราแล้วค่ะทุกคน ดูสิว่าจะมีหนุ่มๆไหมโทษนะคะทำไมถึงมีแต่สาวๆอะไอ้นี่ the man อะตรงนี้มีวิเวียนเวลาเลนาแล้วก็ฉันทวิมลใครเป็นแม่น้องๆ ก็สามารถมา say hi กันได้ในกล่องคอมเมนต์นะคะ เราไม่ทราบว่าเจ้าฮีคือดีดอะไรเอ่ย เออ ก็สมมติที่เป็นม้าเนาะ ก็คือเรากับเจ้าฮีกับเวอร์ชัน2นี่ก็คือเข้ากันยากมากค่ะทุกคน ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือค่าความสัมพันธ์ติดลบรัวเอาละ stat ของเราและม้าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วเราไปทำ quest หลักกันดีกว่า กลับมาที่บาร์เดิมเพิ่มเติมก็คือต้องสวดมนต์ขอให้เจอผู้ไว้ไว้ฉันว่าฉันเจอ เอาละชื่อคุณน้องอ่านว่าอะไรคะคาลาเลโลหรอเอาละชื่ออะไรไม่สำคัญ มันสำคัญอยู่ที่ว่าชอบผู้ชายไหมดีกว่าสิเจอหน้าปุ๊บก็คือหัวใจขึ้นปั๊บชอบเขามาก ขนาดกับลุงเมิร์กก็คือบอกว่าลุงเขาก็แซบเฮ้ยเจมาจีบบาร์เทนเดอร์สุดหล่อตัดหน้ากันอย่างนี้ได้ยังไงอะไปน้องกล้วยอย่าไปยอม กล้วยไม่สนิทใจที่จะจีบหนุ่มคนนี้ขอสนิทกว่านี้ก่อนได้ปะโอ้ยเมื่อเขินเลยละหนู เขาจะโดนเยป้าคนดีฆ่าไปหม่ำแล้ว ถ้าเขียวประมาณนี้นับว่ารู้จักกันแล้วเลยอ้าวไปไหนอะหมดกะแล้วเหรอ จบค่ะเยกล้วยแฮวอุ๊ยอุ๊ยบาร์เทนเดอร์เข้ากะคนใหม่คืองานดูดีมากริคุซากุระซิมของคุณผู้ชมแน่นอนเพราะว่าหล่อมาก คนก่อนนะก็ปิ๊งคนนี้ก็ปิ๊งตัวเลือกแกเยอะมากเลยเยกล้วย และเพื่อความรวดเร็วนะคะ เราจะมาทำท่าทางส่งสายตาให้เขารู้ว่าเราสนใจเขา ผู้ชายก็คืออารมณ์แบบเป็นไรนี่คุณลูกค้า แต่เราไม่สนใจค่ะขออนุญาตจีบแบบเรือๆก็คือจีบเขาจนเขาไม่ได้มาทำงานแล้วอะมานั่งข้างๆให้จีบเลยอะเอาแบบเต็มที่เลยคุณลูกค้า เพื่อฉลองที่เรารู้จักกันมาครบ 3 ชั่วโมงโปรดรับของขวัญสิ่งนี้ไป เอาไปเลยค่ะ 10,000 Simoleon Do you like my gift ใครบอกว่าเงินซื้อเพื่อนไม่ได้ค่ะ มันซื้อได้นะคะ แต่ใน The Sims อะก็สนิทกันขนาดนี้แล้วแปลว่ายายกล้วยกล้าจีบเขาแล้วหรือยัง นางกล้าแล้วค่ะทุกคน งั้นก็ขออนุญาตเลยละกัน ไหนเตงแกล้งมาเต้นโชว์ตัวหน่อยได้เป้า เอาละมาดูกันค่ะว่าริคุจะมีความเป็นเมนเต้นขนาดไหน เฮ้ยริคุนางโชว์สเต็ปเทพแต่เริ่มเลยรอ เอาเรื่องนะ That bad row ทุกคนนางเต้นเข้าคู่กันด้วย ก็คือเขยคนดีที่บ้านแอปพรูฟหมดทุกคนเลยนะเนี่ย ยินดีด้วยค่ะ คุณออดิชั่นผ่านแล้วค่ะ คุณได้เป็น member แห่งตระกูลตะการตาแล้ว battle กันหนึ่งเพลงเต็ม หัวใจไม่ขึ้นสักแอะเลย เอ๊ะ หรือว่านางจะไม่ชอบผู้ชาย เอาอีกแล้วนะ เอ๋ยในที่สุดก็ขึ้นแล้วค่ะ นางน่าจะเป็นคนแบบเดียวกับน้องกล้วยค่ะ ก็คือต้องสนิทก่อนถึงจะแบบจีบได้อะไรอย่างงี้ จีบเธอจนตัวเหม็นอะแต่หัวใจคือขึ้นกระปิดกระปอยมาก อุ๊ย คือเราสามารถ first kiss กับริคุได้แล้วอย่างนั้นหรอ งั้นก็เริ่มเลย จะโดนปฏิเสธไหม และก็เอ้ย น่ารักเชียวเอา มาบังทำไมคือจุ๊บเสร็จนางบทกะเลยกลับบ้านซะงั้นอะงั้นเราเองก็กลับบ้านละกันไปดูแลตัวเองก่อนแล้วค่อยมาจีบนางใหม่ เฮ้ยคือตื่นเช้ามาริคุก็คือโทรชวนเราไปเดทเองเลยอะอ๋อ ผู้ชายเขารักเขาหลง Wait what เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะบาร์เทนเดอร์หัวชมพูที่เราจีบกันเมื่อคืนก็คือหนุ่มถุงกระดาษคนนั้นของคุณผู้ชมนะหรอ ก็คือใช่เลยค่ะ ใช่เลย นี่เราโดน spoil หน้าตาตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ อันนี้จริงจังนะคะทุกคน เพราะว่าดิฉันตอนจับพวกเขาแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็ไม่ได้เปิดหน้าเขานะ แค่แบบจับแต่งตัวใส่เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้เฉยๆ แต่ก็คือไม่คิดว่าจะหล่อขนาดนี้ และตอนนี้ทั้งคู่ก็คือตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะคะอาชีสเพราะฉะนั้นก็ตามเดิมค่ะ ก็ขอแต่งงานกันไปเลยค่ะ พร้อมกับพยานหนึ่งคนท้วนที่ตั้งใจดูเราขอแต่งงานมาก ขอจับริคุแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะว้ายโอ้ย so hot มากพ่อหนุ่ม เอาจริงตอนแรกนึกว่าจะมาแนวแกงไม่ให้แบบจบ challenge อะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงเผลอๆ challenge อาจจะจบรุ่นต่อไปเลยปะเนี่ย แล้วผมทรงนี้ก็คือดูดีดูเข้ากับนางมากโอ้ยหล่ออ่ะ แล้วพอมาดูใน life mode ก็คือนางเป็นยายตายิ้มมาก แต่ว่าทำไมถึงเลือกมาเดทในร้านที่มันแบบมีไวรัสเยอะขนาดนี้คะ Oh my god what is this จู่ๆก็มีซิมคุณผู้ชมโทรมาบอกว่าแอบชอบน้องกล้วยเรามานานอยากจะออกเดท oh my god แต่เพิ่งจะขอหนุ่มผมชมพูแต่งงานไปเองนะ งงมากทำไมยายกล้วยถึง so hot ขนาดนี้คะงง แต่ก็ดูสายตาเอาละกัน ทุกคนคิดว่านางจะไปกับใครอ่ะเออคิดเอา เราจะแต่งงานที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโซนนี้ให้เป็นโซนแต่งงานของเรา เอาเป็นประมาณนี้ก็ละกันเออก็มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวครั้งนี้เราจะลองจัดงานแต่งงานแบบ custom ดูนะคะ เพราะดิฉันไม่เคยเล่นเลยอ่ะ ก็อยากจะรู้ว่ามันจะวายป่วงขนาดไหน แล้วพอเราเลือกแบบ custom ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะอ่านเลือกชุดเองได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นชุดของเจ้าบ่าวทั้งคู่นะคะ อันไหนขอดูหน่อยว่ามันทำอะไรได้บ้างอ๋อก็คือมันสามารถเรียกรวมพลกันได้อย่างเงี้ยหรอเอาจริงคือดิฉันไม่ค่อยได้อินเรื่องของงานแต่งอะไรพวกเนี้ย ก็คือการที่เรามีคนสองฝั่งแบบเนี้ยน่าจะเป็นอารมณ์แบบเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวปะสรุปคือมันค่อนข้างแอบเละเทะนิดนึงอะระบบเนี้ยเหมือนแบบว่าตัวระบบเกมมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เราจะต้องเป็นคนสั่งเอง น่าจะเหมาะกับการแบบทำมาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ตอนแรกดิฉันนึกว่าจะแบบกดครั้งหนึ่งแล้วมันก็แบบอีเวนต์จะ run อะไรอย่างเงี้ยคุณปู่จาคะขอความกรุณาหลบให้คู่แต่งงานหน่อยได้ไหมคะ แต่คือพอจัดงานแบบ custom แล้วว่าคู่แต่งงานเขาลีลาในพิธีมากกว่าแบบปกติอะหรือดิฉันคิดไปเอง เอาล่ะเขาจุ๊บกันแล้วเรียบร้อยพิธีน่าจะเสร็จแล้วย้ายมาอยู่บ้านพี่เลยหนูเอามาแต่ตัวเงินไม่ต้อง ก่อนจะไปทำเด็กหลอดเราก็มาทำพิธีการบนเตียงให้มันสำเร็จรุ่ร่วงก่อน ค่ะอนุญาตตัดเข้าโคมไฟค่ะ ไปค่ะแตงทำเด็กหลอดกันเถอะ เราก็คือไปทำลุกตอนแบบว่าพายุโหมกระหน่ำมาก เหมือนเรื่องนั้นเลยอะเรื่องนั้นอะ and it's a girl อู้ครั้งนี้เราได้ลูกผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ลูกผู้ชายเอาละ เด็กผู้หญิงคนนี้เกิดมาตอนที่พายุโหมกระหน่ำมาก เหมาะกับชื่อว่า Snow Fight ค่ะทุกคน น้องชื่อว่า Snow Fight เพราะว่าน้องเป็นหญิงยุคใหม่เราจะต้องแข็งแกร่งดังพายุที่โหมกระหน่ำแบบไม่ยอมใคร อุ๊ยเยเบบีดูทรงเหมือนปาปาริคุไหมเอ่ยอ่ะกอดหอมกันให้พอค่ะ เพราะเราจะให้น้อง age up เลย Let's see และนี่ก็คือหน้าตาของน้อง Snow Fight นะคะ ไหนขอดูหน่อยทำไมคิ้วหนูโก่งจมูกหนูเชิดอย่างนั้นน่ะพันธุกรรมจะย้อนกลับปะนี้ยังไงเอ่ย เอาล่ะปาริคุทำเค้กให้ลูกหน่อยค่ะ เราก็เพิ่มเทียนแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นป้าป่ากล้วยทอดพาลูกมาเป่าเค้กเร็ว Happy Birthday ค่ะยายตัวเล็ก หมดเวลาการเป็นทารกของหนูแล้วจ้า น้องสโนไฟในวัยต่อแต่ก็คือน่ารักมาก หน้าตาดูจิ้มลิ้มเหมือนปาปาริคุเลยดูดิโอ้ยกล้วยแกจะรีบกินทำไม ฉันจะใช้ต่อโอ้ยเอาละยายหนูคะมาค่ะมามามา Happy Birthday กันอีกรอบนะคะ น้องสโนไฟก็คือแบบป๊าป๊าแต่หนูเพิ่งจะเป่าเค้กไปเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ และนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องสโนไฟในวัยเด็กยายน้องมีหน้าตาที่สดใสบวกกับแฟชั่นเสื้อแดงลายได้มาจากไหนเนี่ย พอไปดูในแคสแล้วก็คือ นางเหมาะกับชื่อสโนไฟมากหน้าตาดุดันหน้าข้างๆก็ดูไม่แย่นะ แต่คางก็ยังแอบมีแบบสั้นๆ นิดนึงไหมมาดูกันค่ะว่าสโนไฟในวัยผู้ใหญ่นั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรฮึบโอ้ my god หนูร้องไห้ทำไม พอซีซีน้ำตาออกแล้วก็คือหน้าตาน้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งดิฉันรู้สึกว่าช่วงปากด้านล่างอะมันยังแอบแบบนิดนึงนะ นิดนึง และนี่ก็คือ Snow Fight แห่งตระกูลตะการตานะคะ gen ที่ 6 ค่ะ ซึ่งเราจะไปต่อกันนะคะ ดิฉันรู้สึกว่านางยังแบบได้อีกอะได้อีกอะไปเร็วเจ้าฮีแกจะต้องพาซิมของเราไปหาคนหน้าตาดีให้จงได้นะเข้าใจไหมสมแล้วค่ะที่ชื่อ Snow Fight ไปไหนก็คือหิมะตกหนักไม่หยุดเลย เดี๋ยวเราจะส่งเจ้าฮีกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเราไปต่อกันเองละกัน มาถึงปุ๊บเราก็เจอเลยค่ะ เมนเต้นชุดขาวสุดสวยคนนั้น ซึ่งก็คือมาลิดีใจนะคะอะได้มีซีนกับเขาสักทีจากตอนแรกแห้วแล้วก็มาทำความรู้จักเลยดีกว่า แล้วก็ดูจากแถบความสัมพันธ์ก็คือมันบอกว่าเราเข้ากันได้นะคะเนี่ยแหละเราชูดเลยคนนี้ และแน่นอนค่ะเราทำตามธรรมเนียมนะคะ เราจะผูกมิตรเขาแบบตะกันตา 10,000 Simoleon สำหรับเธอคนเดียวเลย my baby ชอบไหมคะ เอาล่ะ มาดูกันค่ะ Dance Battle นี้มาลิจะเป็นเมนเต้นขนาดไหน เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาลินางจัดเต็มแล้วค่ะอู้สัตว์ออก oh my god สโนไฟจะยอมไม่ได้โชว์ความเอวหวานแห่งตระกูลตะการตาไปเลยค่ะ นี่เป็นอย่างไรล่ะ ถ้าถามว่ามาลินางยอมไหมนางไม่ยอมนะจ๊ะเธอเอวหวานมาฉันเอวหวานกลับเป็นอย่างไรล่ะ อ๋อในที่สุดหัวใจก็ขึ้นสักทีแถมนางมีการเปลี่ยนทรงผมด้วยนะและ first kiss ระหว่างสองเรากำลังจะเกิดขึ้นจุบมัว จีบสาวจนหน้าคว่ำเลยอะคิดดูส่วนสาวไปทำอะไรสาวไปปาร์ตี้ต่อตื่นมาแล้วทำอะไรคะจีบสาวต่อค่ะอย่าไปหยุดอย่าไปหย่อนอ่ะจีบเขาต่อเร็วอุ้ยทุกคนคือ เราโดนป้าขี้เวียงมาตีเพราะว่าเราจีบสาวที่สาธารณะ Oh my god why you hit me และนางก็หน้าทิ่มไปอีกรอบแล้วค่ะไม่ไหว energy นี้ยกให้เธอคนเดียวเลยนะเนี่ยและสาวมาลีก็เดินกลับบ้านเรียบร้อยค่ะเราเองก็ควรกลับแล้วกันเนาะคือแค่อีกก้าวเดียวเท่านั้นนะก็จะได้ขึ้นเตียงแล้วแต่ไม่ทันเอาละตื่นมาด้วยเช้าที่สดใสพร้อมกับการไปจีบสาวแล้วค่ะเจอหน้ากันปุ๊บก็จับกันจูจุบเลยโอ้ my god เป็นอะไรหวานขนาดนั้นนะและเราก็ขอเขาเป็นแฟนได้แล้วเรียบร้อยอุ้ยสี่เรือนมากจู่ๆก็มาเก็บจานที่แบบสกปรกให้โอ้ my god แล้วก็ขอแต่งงานกันต่อหน้าป๊าป๊าเราเลยโชว์ให้เห็นว่าเราแบบสมกับการที่ชื่อ Snow White สุดๆแล้วก็มาค่ะมาแต่งงานตรงนี้เลยแบบไม่ต้องมีพิธีอะไรทั้งนั้นแต่งงานกันเลยถ้านี่ไม่ใช่การแต่งงานที่ชิลที่สุดที่เคยมีมา ก็คือไม่มีหรอกนะชุดแต่งงานใส่สเวตเตอร์แต่งงานกันตรงนี้แหละทำไมถึงไม่มีคำสั่งให้วูฮูคะทำไมคะไปแต่งทำเด็กหลอดกันเถอะปะปะปะ It's a boy <laughs> กลับมาได้ลูกผู้ชายอีกแล้วทุกคน <laughs> น้องเกิดในวันที่มีหิมะมากเราจะขอตั้งชื่อน้องว่าหิมาลายันยายเบบีก็คือตัวขาวเหมือนมาลีเลยขออนุญาต age up น้องเลยละกันไหมคะอุ้ยหิมาลายันทรงหน้าตาดูดีตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยเอาล่ะคุณตากล้วยทอดค่ะมาทำเค้กให้หลานหน่อยค่ะมาทำเค้กหน่อยเร็วอ่ะ Happy Birthday จ้าเจ้าหลานหิมาลายันน่ารักมากดูทรงเป็น fashionista แต่เด็กแต่ทำไมหนูหน้ายับปะน่ะฮะยังไงจู่ๆแม่ก็หายตัวไปนอนนะคะเหลือแต่คุณตาคุณตาพาหลานเป่าเค้กเร็วปุ๊บพูดน่ารักหลานนี้ก็คือโฉมหน้าของฮิมาลายันในวัยเด็กนะคะซื้อ Oh my god so oh my god พอเข้ามาดูใน CAS แล้วก็จะยิ่งเห็นเลยค่ะว่าน้องหน้าตา so good มากน้องหน้าตาดีมากแบบ perfect ทุกอย่างตั้งแต่แบบตาคิ้วหูจมูกปากอะ what เดี๋ยวทำไมตอนโตมาปุ๊บหนูสีผิวเปลี่ยนนะคะเนี่ยพอย้อนกลับมาตอนเด็กก็ยังผิวขาวอยู่แต่พอกดเป็นตอนโตปุ๊บเอ้ากลายเป็นช็อกโกแลตเฉยห้าวมาดูหน้าตาก่อนว่านางจะเป็นอย่างไรโอ้ my god หนวดเครานั้น why เราเอาทั้งหนวดเคราแล้วก็คืนสีผิวให้กับนางแล้วนะคะซึ่งโครงหน้านาง perfect มากดูด้านข้างก็คือแบบมันเลิศมันโอเคสุดๆและนี่ก็คือน้องหิมาลายันแห่งตระกูลตะการตา gen ที่ 7 นะคะซึ่งคือแบบว่าหน้าตาดีสุดๆแต่ว่าเราจะยังไม่จบที่น้องคนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้นางไปจีบสาวคนหนึ่งแล้วก็แบบว่าให้สาวคนนั้นแบบคลอดแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะหยุดที่คนนั้นกันโอเคทุกคนค่ะมันเกิดขึ้นอีกแล้วเกมเด้งอีกแล้วค่ะน้องฮิมาลายันของเราก็คือ หายไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> โอ้ my god แกกลัวคลิปฉันสั้นขนาดนั้นเลยอ่ะเราย้อนกลับมาตอนที่เรายังไม่ได้ขอมาลิเป็นแฟนด้วยซ้ำ โอ้ my god ต้องแบบ repeat ทุกอย่างใหม่อู้พอมาเล่นใหม่ครั้งนี้เราสามารถวูฮูได้ด้วยอ่ะแอนิเมชันนี้มันคืออะไรกันคะทำไมถึงแบบดิฉันเพิ่งมาเคยเห็นคะเนี่ย น่ารักมากอะเหมือนเราจะเคยขอแต่งงานไปแล้ว แต่เราก็ยังไม่เคยขอแต่งงานกันเหมือนแบบภาพเดจาวู ขอ save เกมก่อนเลยเดี๋ยวเด้งอีกวันนี้เด้ง2รอบแล้วนะ คือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วก็จัดงานแต่งงานเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องมีพิธีอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมีชุด โอ้ my god เจ้าหีฉันไม่ได้จะแต่งงานกับแกขอความกรุณาออกไปจากตรงนี้ได้หรือไม่เอ่ยยังไงเอ่ยเจ้าหีบอกว่าเธอก็แต่งงานกันไปค่ะฉันจะโอ้ my god แล้วแกคืออาละวาดอะไรเนี่ย <laughs> เหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่ไม่พอใจกับการแต่งงานครั้งนี้ทำไมคะมันอาค่ะมาทำให้การเข้าเรือนหอสำเร็จเสร็จรุ่ร่วงด้วยการวูฮูเอาล่ะมาดูกันค่ะว่าครั้งนี้เราจะยังได้ลูกผู้ชายอยู่หรือไม่ หรือว่าจะอย่างไรลุ้นอะครั้งนี้เราได้ผู้หญิงนะคะ is a girl แปลว่าฮิมาลายันของเรานั้นได้ลองกรแล้วเรียบร้อยดิฉันจะขอตั้งชื่อน้องคนนี้ให้เป็นการแบบว่าอุทิศแก่พี่ชายที่เหมือนจะมีอยู่จริง แต่ก็ไม่มีอยู่จริง ให้ชื่อเหมือนกันว่าหิมาลัยวิแต่แรกเกิดก็คือผิวขาวเหมือนพี่ชายเลยนะ แล้วก็ age up เลยค่ะ อย่าไปรออย่าไปรอ และครั้งนี้น้องผมสีน้ำตาลเหมือนมะลิแล้วก็คือทำไมหน้ายับอะคะทำไมเอ่ย อุ๊ยเค้กยังอยู่ดีใช่ไหมงั้นเราก็มาใช้อันนี้เลยอะมาเร็วยายหนูมาเป่าเค้กกันดีกว่ามาอ่ะเดี๋ยวนะ เค้กเน่า my god ทำไมถึงต้องเป็นตอนนี้ รับจ็อบทางเค้กด้วยคนเดิมนะคะ ก็คือคุณตาริคุ และก็ยังคงเป็นตาริคุนะคะ ที่พาน้องมาเป่าเทียนอ่ะมาค่ะ Happy Birthday ค่ะยายหนูอ่ะเป่าเลย นั่นแหละเก่งมาก หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยยายหนู หน้าตาน่ารักอ่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เค้กยังไม่ถูกกินเพราะฉะนั้นก็ยังใช้ได้ใช่ไหมโอ้ยเลิกตดดิ เป่าเลยลูก เป่าแรงๆ นั่นแหละ Happy Birthday Happy Birthday เอาละหิมาลัยในวัยเด็กไหนเดินมาตรงนี้ซิขอดูหน้าหน่อยเร็วอุ้ยหิมาลัยก็คือมีความหน้าเหมือนกับคุณแม่สโนไฟนะเนี่ย เอาขออนุญาตเอาหมวกออกก่อนนะหนูจะได้เห็นหน้าชัดๆซึ่งโอ้หน้านางหวานมาก ถึงแม้ว่าจะแบบคนละทรงกับพี่ชายที่ไม่มีอยู่จริงแล้วตอนนี้ แต่ก็หน้าตานางดูดีมาก เอาละค่ะ เรามาดูนะ ทำไมถึง <laughs> ได้สีผิวเป็นช็อกโกแลตอย่างนี้อีกแล้วอะคะ why เอาล่ะ เรามาดูหน้านางกันก่อนดีกว่าว่าเป็นอย่างไรซึ่ง oh my god สวยมาก แล้วหุ่นก็คือเหมือนมะลิมากทั่วทรงองค์เอวคือได้จากมะลิมาหมดเลยนี่พอเราคืนสีผิวให้กับนางก็คือนางหน้าเหมือนสโนไฟนะ ความมีกรงมีกระอะไรประมาณนี้แต่จมูกน่าจะได้จากมะลิไหมไม่แน่ใจ และนี่คือหิมาลัยแห่งตระกูลตะการตา gen ที่ 7 ของจริงนะคะดิฉันหวังว่าเกมจะไม่เด้งอีกรอบนะคะ ก็ไปค่ะเราจะไปหาหนุ่มนะคะ ให้นางกันเพื่อที่นางจะได้มาแบบว่า ปั๊มทายาทแบบธรรมชาติกันมาดูซิว่าทายาท gen ต่อไปจะหน้าตาเป็นอย่างไร พอมาดูใน life mode แล้วนางยิ่งสวยเข้าไปอีกอ่ะ มีความแบบเสน่ห์แรงเหมือนแม่มะลิมากๆ มาก ๆ เลย ไปค่ะเราจะมาบาร์นี้ละกันนะอะมาดูซิว่าเราจะเจอใครบ้างหอยเซงาบาร์เทนเดอร์ไม่ใช่ซิม NPC ของคุณผู้ชมมา อะมาเต้นเฉิดฉายกับบน dance floor กันสักหน่อยอะขยับโยกซ้ายโยกขวาเผื่อจะมีคนมาแบบว่าปิงปังกับเราบาร์เทนเดอร์เข้ากะคนใหม่คือซิมของคุณผู้ชมแน่นอนล่ะคนนี้โอ้คือสไตล์เท่มาก แต่เป็นผู้หญิงอ่ะน้องชื่อว่าบุญช่วยช่วยด้วย ให้พี่โทรหาตำรวจให้ไหมคะน้อง ถึงแม้ว่าเป้าหมายหลักของเราจะเป็นผู้ชาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบว่าไม่ผูกมิตรกับนางนี่นะใช่ไหม เออยังอีกเหรอคะยังไม่มีซิมผู้ชายของคุณผู้ชมเข้ามาเลยสักคนจริงเหรอคะคือเช้าแล้วทุกคนไม่มีจริงๆ ไม่มีซิมผู้ชายของคุณผู้ชมมาเลยว้าย ย้ายค่ะ เราไปบาร์นู้นกันเลยดีกว่าไปค่ะ มาถึงปุ๊บเจอปั๊บเลยบาร์เทนเดอร์บาร์นี้คือหล่อมาก ชื่อว่าโบมินฮวางอู้มาเร็วยายหนูมาทำความรู้จักเดี๋ยวนี้เลย แล้วพ่อหนุ่มก็คือเสน่ห์แรงมากยายหิมาลัยเห็นปุ๊บก็คือหัวใจขึ้นเลย ก็คือว่าคุณหล่อมากอะค่ะดิฉันสามารถที่จะมาบาร์นี้นั่งดูคุณทำงานอย่างเดียวได้เลยนะคะ ผู้ชายบอกว่าถ้ามาแล้วกรุณาสั่งเครื่องดื่มด้วยค่ะไม่งั้นผมไม่มีเงินเอาล่ะหิมาลายันตอนนี้ก็คือรุกจีบผู้ชายหนักมาก มีการชมว่าเขายิ้มสวยอะไรอย่างงี้ด้วย เอาล่ะขี่สีชมพูขึ้นแล้วโอ้ดูไปได้ด้วยดีมากนะเนี่ย เดี๋ยวสาวสาวจะไปไหนอะสาวสาวจะเดินไปไหนเอ่ยอ๋อก็คือถ้าจะมาหาบาร์เทนเดอร์ก็คือต้องเดินอ้อมหลังร้านมา my god ใครออกแบบนี้ เอาละโบมิน oh my god มีความเอววงเอวหวานทั้งคู่เลยเหมาะสมมาก ทุกคนได้กลายเป็น member แห่งตระกูลตะการตาทั้งหมดค่ะ เราก็ถามผู้ชายไปเลยค่ะว่าเราหน้าตาดีไหมแล้วคือไปไหนอะคือไปคุยกันที่ไหนเอ่ย คือต้องเดินออกจากร้านมาคุยกันข้างนอกแล้วก็คือไม่ใช่ตรงนี้ด้วย อย่าบอกนะว่าเดินอ้อมร้านเพื่อมาคุยกันตรงนี้ เพื่อ อุ๊ย แต่เขาบอกว่าเรามีเสน่ห์ดึงดูดเขาแบบขั้นรุนแรงมากแน่นอนนะคะคนมันสวย oh my god มีลูกค้าสุดหล่อมาที่ร้านแล้วนี่ก็คืออาโคยไม่ได้ค่าซึ่งนางคิวมากอะแต่ว่านางมาช้าไปอะแล้วสาวเราไปไหนอะก็กอดกันโชว์ลูกค้าสุดหล่อไปเลยค่ะ แล้วนางก็คือมองแบบไม่หยุดเลยนะ อุ๊ยอาโคยก็คือไหว้สวัสดีเราพร้อมกับมีหัวใจขึ้น อาโคยชอบเราอะแต่ว่าเราก็คือกอดพูดต่อหน้าเขาไปเลยเพื่อให้รู้ว่าเราเลือกคนนี้นะจ๊ะ มาโบมินเธอไม่ต้องมาทำงานหรอกเรามานั่งดูแบบท้องฟ้าด้วยกันดีกว่า ออยฉันก็อยากจะดูท้องฟ้ากับผู้ชายบ้างได้ไหมขอกรุณาjust go away ให้หน่อยค่ะขอตัวนี้ได้ไหมคะโบมินเราไปนั่งดูท้องฟ้ากันเราคือไปนั่งไหนคะมานั่งตรงนี้oh my god ถ้านั่งตรงนี้ได้ไม่บอกกันละคะ ให้ฉันไปไล่คนทำไมนี้ มันมีความ in love มันมีความน่ารัก มันมีความกุ๊กกิ๊กใส่แสะ oh my god แอบอิง โอ้ ไม่ก็อิจฉาซิมอะเราเจอซิมผู้ชายหน้าตาดีอีกคนแล้วค่ะ พอทีนี้มากันแบบพืบพับเลย คนนี้ชื่อว่าลูกอมหวานหวานหวานมาก หวานจริงนะทุกคนดูหน้านางสิคือหวานจริงๆนะเนี่ย เอาล่ะ first kid ได้แล้วงั้นก็เริ่มเลยค่ะอ่ะเดินอ้อมบาร์กันอีกรอบ แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็มีจูบแรกกันแล้ว เรียบร้อยอู้นี่เป็นคู่แรกเลยปะเนี่ยที่ตัวเท่ากันแอนิเมชันไม่เพี้ยน <laughs> มาแต่งงานกันเถอะค่ะ แล้วค่ะ อยากจะปิดซีรีส์แล้วแบบใจแทบขาดอ่ะขอเช็คแอปนิดนึงนะคะว่าอีกกี่วันเราถึงจะท้องได้ Fertile in 5 days 5 วัน 5 วันเลยเหรอมันนาน <laughs> นานอีกแล้วอ่ะกลับบ้านไปดูแลตัวเองก่อนละกัน เรื่องแต่งงานเรื่องท้องค่อยว่ากันทีหลังนะ Oh my god จูบโชว์ลูกหลานกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ๊ยไปดีกว่าเหม็นความรัก ฉันว่าฉันก็มีที่นอนให้แกดีๆนะทำไมแกถึงมานอนกับอึล่ะ เราจะจัดอีเวนต์แบบว่า run ปกตินะคะ เชิญแต่ญาติคนที่เรารู้จัก เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คือมาแล้วแล้วก็คือ what ดิฉันเพิ่งเห็นว่าเจ้าบ่าวเขาไปตัด skinhead มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย ถึงเราจะเห็นภาพนี้มาหลายรุ่นต่อรุ่นแล้ว เราก็จะขอถ่ายไว้เก็บเป็นแบบว่าบันทึกความทรงจำเนาะมันน่ารักนะ เอาจริงๆ แล้วก็คือคุณปู่ทั้งสองคนก็มายืนดูแบบห่างๆ ทำไมถึงไม่เข้ามาคะ Try for baby ตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นดิฉันจะให้นางทั้งคู่เขามาแบบนอนกอดคอเคลียร์กันละกัน มาค่ะ baby let's sleep in my arm นะคะอุ้ยน่ารักมากถึงแม้ว่ายายหิมาลัยของเราจะปิดตาก็ตาม อ่ะ ไม่เป็นไร น่ารักให้อภัยอ่ะทำอาหารไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ Oh my god why this happened to me again ไฟไหม้ค่ะ โอ้ยแล้วทุกคนคือมาอะไรที่ครัวล่ะคะ เดี๋ยวก็โดนไฟคอกหรอก oh my god อ่ะใครสักคนโทรหาพนักงานดับเพลิงหน่อยค่ะดิฉันขอความกระตือรือร้นของพนักงานดับเพลิงหน่อยได้ไหมคะ Why are you still there คะไฟมันไหม้ค่ะ มาดับหน่อยได้ไหมเออแล้วเรามายืนอะไรนั่งโอ้นั่นแหละค่ะฉีดอย่างนั้นแหละค่ะ เออเราเอาแล้วก็คือฉีดปื๊ดเดียวไฟมอดเลย แล้วทำไมไม่เข้ามาแต่แรกอะอย่าทำครัวไหม้อีกนะสาว มันไม่ใช่ถูกๆนะ อย่าทำไหม้อีกนะ อุ๊ยเขยก็คือสี่เรือนอีกแล้ว มาช่วยเก็บจานเอามาล้างด้วย แถมนางก็เป็นผู้ชายรักสัตว์ด้วยเนี่ย จู่ๆก็คือเดินมาคุยกับยายชื่ออะไรนะ สาวสาวมาลองเช็คหน่อยสิว่าตัวเองมีโอกาสตั้งครรภ์เท่าไหร่0ค่ะ0เลิกหวังแล้วกลับไปนอนค่ะสาว โอเคได้เลย เราต้องรอเท่านั้น ตายแล้วคุณตาดิคูมาออกกำลังกายแล้วก็คือหุ่นดีมากไม่ก็อุ๊ยตอนนี้เรามีโอกาสตั้งครรภ์ 30%แล้วนะ ซึ่งน่าลองไหม 30%นี่ถือว่าแบบเยอะกว่ารุ่นก่อนๆมาก มาค่ะ try for baby รอบที่ 1 ว่ามันจะได้หรือไม่ มาเร็วมาเร็วมาตรวจเร็วสาว มาดูซิว่าจะท้องหรือไม่ ไม่ท้องนะคะ as expected กันก็เรามาลองรอบ 2 เลยดีกว่าเผื่อ try for baby รอบ 2 เริ่มขึ้นแล้ว อุ๊ย ครั้งนี้มีขึ้นว่า throw up ด้วย หรือมาซีมาซีมาตรวจเร็วมาเร็วเร็วมาเร็ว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 และในที่สุดยายฮิมาลัยก็ท้องแล้วไม่กอดขอบคุณสวรรค์ค่ะสองรอบติดเลย โบมินค่ะ คือดิฉันท้องแล้วค่ะ Reaction นี้คืออะไรคะ อันนี้คือเขาแบบว่าเขาดีใจหรือว่าเขายังไงคะ งง และแน่นอนค่ะ ขอโกงเกมเลยละกันนะคะ ขออนุญาตให้นางไปคลอดที่โรงพยาบาลในตอนนี้เลย และ it's a girl ค่ะ ลูกหลานคนสุดท้ายของเราเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่มีอีกแล้ว ครอบครัวชายล้วน และแน่นอนค่ะว่านางจะต้องนามสกุลตะการตาเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตนามสกุลอื่น เด็กคนนี้เกิดมาตอนที่แดดจ้ามากท้องฟ้าสดใสขอตั้งชื่อน้องคนนี้ว่า น้องแดดเผาค่ะทุกคน ให้เจ้าแดดเผาตัวน่ารักน่าชัง ไปค่ะคุณแม่ age up น้องก็เลย อย่ารอช้า สมแล้วที่ชื่อว่าแดดเผาก็คือน้องมีหมวกติดมาด้วย ซึ่งเฮ้ยน่ารักค่ะหน้าตาน่ารักมาก ครั้งนี้เราจะให้คุณพ่อโบมินเป็นคนทำเค้กให้ลูกนะคะเค้กชิ้นไหนดีนะอันนี้แล้วกัน แล้วก็ add เทียนแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็ให้คุณแม่เขาอุ้มน้องมาเป่าเค้กตรงนี้ฮัลโหลทำไมคุณแม่ถึงยังไม่อุ้มน้องมาอีกคะทำไมคะเนี่ยนานจัง ก็คือคุณย่ากับคุณพ่อก็คือมัวแต่อุ้มน้องเล่น โอเค งั้นก็ให้คุณพ่อเขาพาน้องไปเป่าเค้กเลยละกัน Happy Birthday จ้า เจ้าน้องตัวเล็ก นั่นแหละ น่ารักมากมาค่ะยายแดดเผาไว้ต่อแต่ก็คือหน้าตาโอ้คุณพ่อคุณพ่อขอดูหน้าน้องหน่อยขอดูหน้าน้องหน่อยคุณพ่อ นี่หน้าตาน่ารักมาก แถมแบบมีหมวกบินนี่สีส้มด้วย คุณแม่หิมาลัยคะคุณแม่จะรีบกินเค้กไปทำไม มันเสียเวลาทำอีกไหมเนี่ย oh my god อ่ะคุณแม่มาอุ้มน้องเป่าเค้กเร็วมา Happy Birthday อีกรอบนะจ๊ะเจ้าน้องแดดเผาอ่ะมา age up เร็ว และนี่ก็คือน้องแดดเผาโอ้ว้าทำไมสีผิวเป็นช็อกโกแลตอีกแล้วล่ะคะ ตอนนี้คือคุณพ่อโบมินก็คืองงแล้วนะว่าอ่ะนี่ลูกใครคะ ซึ่งดิฉันไม่เข้าใจมากว่าทำไมเกมถึง generate สีผิวนี้ให้น้อง เดี๋ยวดิฉันขอหาก่อนนะคะขอคืนสีผิวให้นางก่อนละกัน และนี่ก็คือสีผิวที่แท้จริงของน้องแดดเผานะคะ ซึ่งทำไมหนูทาลิปตั้งแต่เด็กเลยลูกอุ้ยแต่ช่วงคางมีความเหมือนหดๆกลับไปไหม oh my god ไม่นะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าแดดเผาในไปพี่ oh my god ยังไม่ยอมเปิดเผยใบหน้าอีกนะขอออกก่อน 3 2 1 นี่อู้หน้าตาน่ารักมาก หน้าตาเหมือนคุณพ่อมากๆเลย แล้วคางก็คือไม่ได้หดนะ ซึ่งดูดีมากนางแค่มีความหน้าสั้นเหมือนคุณพ่อ และก็ปิดท้ายด้วยต่างหูอันนี้ซึ่งหวานมากเหมาะกับนางสุดๆ นี่ และนี่ก็คือรุ่นที่ 8 แห่งตระกูลตะการตานะคะ น้องแดดเผาค่ะ ซึ่งสวยมากและเราก็จะให้นางเป็นรุ่นสุดท้ายของซีรีส์หาพันธุกรรมหน้าดีให้กับซิมนะคะ และในที่สุดเราก็complete challenge หาพันธุกรรมหน้าดีให้กับซิมแห่งบ้านตระกูลตะการตาแล้วเรียบร้อย และนี่ก็เป็นภาพหมู่ภาพกลุ่มของครอบครัวนะคะ ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นล่าสุดเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามซีรีส์นี้ตั้งแต่ EP ที่ 1 จน EP สุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ให้กันนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราอะแอบลงคลิปช้าไปหน่อย แต่ทุกคนก็ยังอดทนรอกัน ซึ่งเรา happy มากๆ ขอบคุณนะคะที่รอผลงานจากเรา ส่วนใครที่มีคำถามว่าเราจะกลับมาเล่นซีรีส์แบบนี้อีกไหม คำตอบก็คือเราจะกลับมาเล่นนะคะ แต่ว่าจะสลับกับการเล่น challenge แบบเริ่มต้นจากศูนย์นะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะขอความร่วมมือจากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดช่องทางให้ YouTube มองเห็นเราได้มากขึ้น <laughs> เราหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ ขอให้มีวันที่ดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ จุ๊ม